สวัสดีค่ะ
เขียนไว้เลยนะครึ่งตัว
คุณปุ๊กแนะนำตัวฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิริรัตน์ชูศรีสุขค่ะ อายุ 23 ปีค่ะ เป็นพนักงานราชการค่ะ
อ๋อ รับราชการทั้งคู่
คุณจัมโบ้อายุเท่าไหร่นะ
อายุ 28 ค่ะ
ห่างกัน 5 ปี
5 ปีเอง
ไหนขอดูภาพซุกจักรแร้หน่อยได้ไหมฮะ
ทำยังไง
เป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยพี่แล้วมันเป็นเหลี่ยมที่พอดีกันเลยอ่ะ อีกทีหนึ่งขอค้างแล้วค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ไหนต้นหอมมึงลองซุกจักรแร้น้องก็ดิ
ไม่เอา
น่ารักดีออก
ทำงานที่เดียวกันปะฮะ
ทำงานที่เดียวกันค่ะ
พบรักกันในที่ทำงาน
ไม่ค่ะ
ยังไงฮะ
พบรักในเกมค่ะ สมัยไฮไฟ แล้วเราก็คุยกันโดยที่ไม่เห็นหน้ากันมาประมาณปีหนึ่ง
ฮะ
ก็เลยนัดเจอกัน
ฮะ
เขาก็
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคย
นัดเจอกันครั้งแรก
แต่ก็รู้ว่าเขาอะรูปร่างแบบนี้ก็รู้ เพราะว่ารูปในไฮตอนไฮไฟก็ยังมีรูปโปรไฟล์อยู่
อ๋อ แล้วเราชอบผู้หญิงที่แบบไซส์
จัมโบ้
จัมโบ้
ก็เขาคนแรกค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีแฟนรูปร่างตัวเล็ก
เห็นไหมเห็นไหมแล้วทำไมถึงมาชอบคุณจัมโบ้อะ
ก็ชอบที่นิสัยเขา
เหมือนคุยแล้วถูกคอ
ใช่เขาเข้าใจทุกเรื่องเลยค่ะ
เพราะว่าหนูสวย
นี่เราคนที่ไหนอะ
ราชบุรีค่ะบ้านเดียวพี่เอ็ม
อ๋อคนลาดลี
คนบ้านเดียวกัน
เรา
ตอนที่นัดเจอ
กังวลไหม
กังวลมาก
เรื่องหุ่นใช่ไหม
ว่า ใช่ว่าเขาจะรับหนูไม่ได้ เพราะว่ารูปกับตัวจริงมันคนละอย่าง
คนละแบบกัน
ใช่ กลัวจะรับ
เพราะในรูปเราก็ตบเอวเราเข้าไปอีก
ไม่ได้
คือผอมเนี้ยเสาบ้านเลยอ่ะ
เข้าคอ
มีรูปที่ใช้เล่นไฮไฟตอนนั้นไหมครับ ขอดูหน่อย
เฮ้ยแต่ไฮไฟไม่ค่อยแต่งรูปมากป่ะ
ยุคนั้น
ใช่
ยุคนั้น
ตอนนั้น
นะ
ตอนนั้นเป็นบีบีมาครับก็ไม่มีแอปบีบีแต่ว่าก็ไม่ได้ก็คุยโทรศัพท์เดียวไม่เคยแบบวิดีโอคอลหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่มี
เขากังวลมากเรื่องหุ่นของเขาพอคุณเห็นเขาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะคุณปุ๊ก
ใช่ ก็รู้สึก <laughs> ใหญ่จริง ใหญ่ก็รู้
ตอนนั้นหนักกิโลที่ไปเจอเขา
ประมาณ 140 โล
แล้วตอนเนี้ย
170
ตอนนี้
170
170
อันนี้พูดตรงๆนะ จากใจเลยนะฮะ มันพอจะมีแบบตัดแบ่งขาย
จะไปไว้ตรงไหน
เห็นหนูแบบนี้หนูก็ไม่ว่างนะคะ
แม่ใช้ถูบ้านเช้าเย็น
แล้วเจอหน้ากันนี่ตกลงเป็นแฟนกันเลยไหม
เจอหน้ากันครั้งแรกก็พาเข้าห้องเลยค่ะ
อุ้ยอะไรยังไงฮะ
เขาแก้ ก็แบบว่าเขาก็ให้รอที่บ้านเพื่อนเขา เพราะว่าเขาทำงานอยู่ เขาก็ยังไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่ากลัวแม่ว่าอะไรเงี้ยเพราะแม่เขาแบบ แบบไม่โอเคที่
เขาบอกจะมีแฟนนักทีก็ให้มีเป็นผู้ชายไปเลย
คบกับ ใช่ใช่
ใช่แล้วหนูก็มาคุยกับเขาว่า เราต้องทำให้แม่เห็น ว่าเราก็มีดีเหมือนกัน ค่ะ
ทำยังไงพิสูจน์ตัวเองยังไงให้แม่ยอมรับ
ก็ย้ายไปอยู่กับเขาแล้วก็พอดีได้งานที่เดียวกัน ก็เลยอยู่บ้านเขาก็ทำทุกอย่างกวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็ทำซักผ้าให้เขาทุกอย่างเลยค่ะ แล้วจนแม่เขารับได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลานานไหมฮะกว่าคุณแม่จะรับได้
ใช้เวลานานในการซักผ้าเหรอ นานสิเพราะว่าเสื้อตัวหนึ่งก็
บ้า
เสื้อกับกางเกงตัวหนึ่งก็หนักประมาณ3 กิโล
เฮ้ยไม่ต้องเล่นเราไม่ต้องเล่น
เราไม่ต้องเล่นแหม
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อแม่ยอมรับเรียบร้อยแล้ว
ยอมรับทั้งคู่อะไรเงี้ย
ตอนนี้แม่หนูรักเขามากกว่าหนู
อ๋อ คบกันมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ได้3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
วางแผนกันยังไงบ้างคู่นี้
ก็คิดจะแต่งงานกัน ก็ถามพ่อเขาอะไรเงี้ยก็ถามแม่แต่ว่า เราเงินยังไม่พร้อมก็อยากเก็บตังค์ไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อย่าเรียกสินสอดแพงสิคะคุณจัมโบ้
ทองเท่าน้ำหนักตัวค่ะ
แม่เขาบอกว่าเรียกทองเท่าน้ำหนักตัวแล้วก็เงินล้านหนึ่ง
ปล่อยไว้เนี่ยคงไปเรื่อยนะกันไม่ต้องแต่งหรอก
ดูใจไปเรื่อยๆคิดจะลดบ้างไหมจัมโบ้
มาขนาดนี้แล้วคงไม่ลดแล้วค่ะ
กลับไปยากแล้วนะฮะไม่ได้นะ
ลงทุนมาเยอะ
แต่เราก็ดู
ได้ลงทุนมาเยอะแล้ว
ตลก
ไม่แล้วจัมโบ้คือตัวใหญ่ในขณะที่ปุ๊กดันตัวเล็กมากอะ คือไซส์อะผิดกันมากแต่ก็รักกันได้
ใช่ค่ะคือไปไหนมาไหนทุกคนก็
มองตลอด
แต่เขาจะทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูกับเขาเป็นแฟนกันและรักกันค่ะ
คือความรักอะมันไม่เกี่ยวกับไซส์หรือขนาดใดๆถูกไหม
ไม่เคยอายเลยที่แบบ ไปเที่ยวแล้วแบบว่าเฮ้ย ไม่ใช่แฟนกูนะอะไรเงี้ยก็คือจับมือเขาตลอดแล้วก็จะต้องพกเช็ดชู่ตลอดเวลาเขาขี้ร้อนมากต้องเช็ดเหงื่อให้เขาตลอดเขาต้องพกไปตลอดทุกที่ที่ไปอะไรเงี้ยค่ะเขาขี้ร้อนมาก
เขาดูแลไงเขาดูแลกันดีมาถึง3 ปีแล้วปุ๊กมีอะไรอยากจะบอกกับจัมโบ้บ้างผู้หญิงสวยๆคนนี้
ก็ขอบคุณที่เข้าใจปุ๊กแล้วก็ทนนิสัยที่งี่เง่าอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆก็ทุกวันนี้ก็ จะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ
แล้วจัมโบ้มีอะไรอยากจะบอกปุ๊กบ้าง
อยากจะบอกว่าที่บ่นทุกวันที่ว่าทุกวันก็เพราะว่ารัก ขอบคุณที่เดินเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้รู้ว่า ปุ๊กไม่อายใครที่มีจัมโบ้อยู่ข้าง
โอ้ย โชว์หวานหน่อยโชว์หวานหน่อย1 2 3
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากหมอดูกลับบ้านด้วย
ไม่เชื่อเห็นไหมล่ะ